น้อนหลงตายเสื้อแล้วน้องตายเสือเส้อแล้วหลง,งตายคนไทยใส่รถรู้ขนของอ้าวห่ากูหูติด,ดอ๋อเพิ่นบูสิได้บ่รถกระบะนี่บ่แม่นเอาน,นี่เห็นบ่โอ้ประเทศไทย<อ>ปเป็นประเทศจังซี่ได้น้องตายรถกระบะนี่<อ>ถือว่ารถธรรมดาได้รถปกติได้บ่แม่นรถรู้ได้เมืองไทยนะอ๋อคันบ้านนอกนี่คันบ้านมีแล้วบ้านบ้านน้องตายได้เป็นอะไรคือว่าด้วยด้วยบ่แม่นเอานะแต่ว่าตเมืองไทยบอกเขามาเจ๊มาแต่งกระบะเลยเห็นบ่เห็นบ่ เสือได้ยังพูดพูดมีตโนธดูๆเนาะรถรู้บ้าดน้องตายเขามาค้นของแม่นเขันบ้านน้องตายนี่เป็นยังขี่รถกับบ้านนี่ลุยเลยปูนโอ้นี่นี่นี่มาที่นี่น้องตายจังสี่นี่เห็นปะเขามาเห็ดรถไม่ไม่เลยน้องตายโชวสุดเจอด่านี้โอ้ขันบ้านน้องตายนี่เอาเอากระแจ้าใบไซน่ะขันได้รถแบบนี้เอาไว้หูทรงเอาไใบยังหูทรงหวยอ่างเลยอ่าง สบายดีน้องตาาสบายดีสบายดีพี่น้องเขาอยู่ใสนี่หูบ่ฮะอยตลาดตลาดสีม่มเมื่องเนา้องบอนี้เขามาถ่ายลิปอยู่สีม่มเมื่องเนา้องพี่น้องบ้าไ้น้องไปสังเกตเห็นตลาดอันดับหนึ่งพัดลมคือมีแต่อันใหญ่ใหญ่พัดลมอยู่ตลาดบอแมนไปขอไปเบิงตลาดอันดับหนึ่งนี่นี่น้องตายนี่นี่มาทั้งพี่มาทั้งพี่ป้าน้องตายสิได้เห็นอีกยังที่มันแปลกแปลกพี่น้องแคมีแต่พัดลมใหญ่ฮะ พัดลมมันคือใหญ่เอาบ้านจะบ่มีติมอแล้วโอ้อยู่บ้านบ่มีพัดลมบ่บ่มีนะ่นั่นเนาะนี่เห็นบองหัวหนา้าเห็นนี่สบายดีหัวหนา,าโอ้เมือนี้ขอมาถ่<อ>ายบังมีนี่เนาะเ,<อ>เขาเห<อ>็นเขาแบง่งเป็นโซนเป็นโซนนี่มันแปลกมันแปลกแกท้แี่เป็นโซนนี่คือโซนบุ้มี่ฮะพัดลมคือใหญ่เนี่ยโซนบุ้มี่โซนบุ้มี่นี่แบ่งแต่บุ้มี่บ่แบงแต่เตอร์เป็นเฉพาะบุ้มี่อันนี้โซนบุ้มี่ ่ซนขนุนอคา่าบานเท่าเอินุนนี่ขนุนนี่ท้นทางลยเนาะขนุนหลัดยางเน่ยานเท่าคัวาถนนนี่เนาะแต่ว่าประเทศไทยนี่ขนุนนี่มงมีรว่าจากินมั่งมีซุกนี่คือมงมีสุนกม่ีทอดมังมีุกมังมีทอดมีเบิร์อันนี้มังมีอียงอันนี้เนื้อกำลังดีกำลังดีกำลังุกจังซุะกชืนะเจ็ดสี่พี่น้อง มีหอดรถคมล้างสะอาดมีหดพัดลมใหญ่ขึ้นี่นะพัดลมนี่นะผู้ได้ใจเขาไไฟไอ้เพิ่นนี่ตลาดเขาฮะของตลาดเขาโอ้ตลาดปกติต่างไงาะปกติตลาดนี่เท่าที่เบิ่งเท่าที่เห็นมาเนาะมีข้องมียังแบบว่าขยอกขยักข้องแต่นี่แบบคึ้สะอาดใช่ไอ่ไปไสรละเศษบางมีที่เจ้าปอกนะไปไสรเบิร์ดจะถีงขยะ่ายด้วนบางก็เอ็นไปถีงด้อยว่ามีรถ เปลือกง้วมาเอาเดมเลียงง้วอ๋อเมาเลียงง้วะราคาโมเมนต์มีคนทูบนตลาดมันคือเหลื่อมคือเงาแต่พนักงานเป็นทูโอ้ทูใส่มือทูนี่บ่ใส่โดดใส่รถทูใส่รถต้องความสะอาดอยู่ใส่รถรถประธานมากรถประธานมากจั่งม่วงเป็นมากนี่มากดียังไงสองม่วงหมดมากจะได้เห็นรถทูตลาดแล้วพี่น้องมันนี่นี่ส่วนบังมี่อันนี้ส่วนบังมี่เนาะมีส่วนบังม่วงบบ่ัะม่วงต่อไปอีกแั่หน่อยมักเผามีบ่ เผาของเผามีตลาดร่วมใช่แสดงว่าแสดงว่าตลาดนี้ศูนย์ร่วมศูนย์ร่วมบางใหม่ตอนนี้ที่มี่หนึ่งถนนกล้วยมะละกอคือบางงงอบางงงแล้วังต่อไปคือไอ้สมโอสมโอเตเรียนมะม่วงเป็นยังไงเพิ่นคือเพิ่นคือแบ่งเป็นโซนเป็นโซนเพิ่นคือบวกขายร่วมกันมันมันอะไรตลาดร่วมคือว่าเป็นสีค้ายอีกร่วมเบิร์ตตลาดต่อไปข้างในเป็นสีร่วมเป็นแบบเป็นโซนเป็นโซนเนาะเป็นโซนบางใหม่อันนี้เป็นจีเป็นโซนเป็นโซนดูแลให้มั่นลยเนาะ ไปสุดยอดไปบังม่าไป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 ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆอ้ยหาแต่เคยเห็นพี่น้องตลาดบางมีพัดลมยังเข้ามาอยู่พัดลมพ่นพี่น้องเอ้ยพัดลมพ่นอันนี้ตลาดกล้วยตลาดกล้วยน้องตายใช่ดีส้นกล้วยส้นกล้วยเนี่ยนี่โอ้โหส้นกล้วยส้นกน้วยอุ้ยฮาส้นกล้วยเิก็ขายส่งบือถือขายใหญ่หน่าจะขายส่งเด้่นี่น้องตายนี่ไม่แต่กล้วย ่ีนสะอาดสะอาดไงดน้องเมื่อนั้นเนี่ยนี่จะกวยใงน้องตายเห็นรถรถเข้ากวดพนมนะพนมใหญ่ดิพนมใหญ่ดิน้องเย็นดิดิน้องตลาดเมืองไทยเป็นแล้วหนน้องน้องตายเนาะไม่ะอ้สุดยอดเลยนี่พี่น้องต่ว่าโอ้หี่นี่จะคุงอจะเถื่ออะไรของใต้นี่จะมคุง อันนี้แบบปลาเขาจะลคล้ายดูอวยกันเนาะคล้ายแยงกันค,คล้ายแต่อันนั้นได้เนาะแม่นแบบคลา้ายอ๋อมันจะมีป่าย์ได้น้องตายมีป่ายบอกมีป่ายบอกเลยสนลกก้นมะคุงกับมะคุณซิปบ,บาทวัวหนุ่มเนาะโอ้เป็นมีรถคนยังดีเลยเดีกทางมาแน่น้องตายตายดีกทางมาแน่ยอ๋อเป็นมีรถคนณยังสี่เนาะมันใส่รถคนนี่ส้นส้นมากอยังนี่มากสมโอ้น้องตายนี่มากสมโอ้ทุเรียนบอกใช่ทุเรียนทุเรียน โอ้พุ่นทุเรียนโอ้นี่เด้อทุเรียนปาตั้งเกตเบิ่งตั้นหาเอียขึ้นมาโอ้วิ่กไตบังบังบิ่งบังอีช่างอื่นร้ายแตอ่าบักทุเรียนโอ้โหอันนี้มากสมโอนี่เห็นบอกสิบาทบาท ตาหวาดซิผาก็มี่ซิผานี่ยนะลองตายมั่งบั่งมองนี่มั่งมิงนี่ไม่คิดไรแต่ป้าจป้าใครจะมาจะกินบอขายจะอะไรวะขายจะอะไรวะนี่ขายเป็นเข่งขายเป็นเข่งบ่บ่ได้ขายเป็นหน่วยบ่กอู้อ้าอ๋อแต่ละใส่นี่ได้ใส่เพิ่นขายขายขายเป็นเข่งบ่ออะไขายเป็นเข่งบ่ขายถ้าเป็นลูกไม่ได้หรอ อ๋อถ้าเป็นลูกสื่อบนโต๊ะน้องตายร้อยแปบาทใชุ่ณอยแปดสิบบาทกระโปรง้ในร้อยแปดสบาทเนาะเข่งนึงป็นลูกเป็นลูกโอเข่งหนึ่ง18อบาทนี่สิเมาส์เบิด้นี่รือว่าตามเกต่ว่าเกตเกตที่อันั้นก็เกตโอ้ยโอ้โหน้องตเบิ่งนะนั่นนั่น้องตาย คือไรแท้ี่เรดแกัรไแ้ไวพี่นาะพะเต่เกิดขอกเขยอยากมง้า็ัไเลยเนี่เอามาแต่ใส่ขึ้นเอาสอนนี่เนาะว้าทตลาดอันดับหนึ่งอีนดีนี่ตลาดอันับหนึ่งตลาดขายอันับหนึ่งอีนดีนี่เจเกิดขอก็ด่างเคยเห็นมามาทุเรีนเงี้ยสบายเลยนี่ว่าน่องตายมาไอ้ทยหูบัตนึงเอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา ไอ้ข้อไายหูบเนี่ยเพิ่นสิบหายเป่าวะหายแล้ว,ลวข้อไายหูบเน่เด้อข้อไายหูบเน่เด้อไายหูบกับทุเรยียนสามสองหนึ่งมาไอ้ก็อะไอะไรโอ้โหทุเรียนไล่เลยดิอาโธอ๋อกำลังเฮิมกามี่นี่นี่กำลังเฮิมใช่นี่มีป้ายบอกอันนี้ซุกนี่ซุกหามซุกหามอ๋อเนื้อหามก็คือบ้านเท่าเอิญเฮิม โอ้เดี๋ยวเขาคลายเป็นหมากหมากเลยนะสุดยอดเลยดิอ๋อนี่เด็กคนขายโอ้เพิ่นลุ่มเสืออยู่อันนี้เพิ่นขายเป็นหมากคลายจะได้เนาะน้องตายไปเบิ้มเขาจะผ่าคายปะเออไปขายจะได้คือว่าลอยดึงลอยนึงบ่อ๋อโลอ๋อกิโลกิโลน้องตายกิโลละร้อยสามสิบกิโลละร้อยกิโลละร้อยนี่ให้อามขับรถมาตรงนี้โอ้ถ้าสองโลก็สองร้อยสามโลก็สามร้อยไปไปโซนนี่เบิ้งน้องใต้ว้าวพี่น้อง ของตายเสื้ออด้รยัางรถกระบะเพื่อนน้ามานคนของเมืองพวกเมืองตายบพวงนี่ตายรถกระบะรถดูด้วนี่รถมีโก้เพื่อน้ามานคนของนี่ยนี่โอ้โหโซนทุเรียนดีดีฟาร์ทูปกติบ้านเฮาเขาค้ายเขาสิบหเอามาขายแบบไร้ไร้จริงๆคล้ายจังได้บ้านเฮาเอ้าแต่บ้านก็จะขายปนกันในเรื่องคล้ายรวมแต่แบบอีกสิคายทุเรียนโดยเฉพาะการเหี่ยวกับการเหี่ยวนะโอ้โห สุดยอดสุดยอดได้หลายนี่เ oh, ด็กกำลังเฮือมันก็บอกกำลังเฮือมนี่ยของตายนี่อู้หูของไทยทุเรียน VIP อพทุเรียน VIP อพีเน้นตะแข็บวีไทุเรียนกับ VIP โอ้สุดยอดทุเรียน VIP อ๋อเบอร์กลางในใช้กลางใช้กลาง140บาทว่าตัวลูกเหรอพี่140บาทต่อลูกเหรออ๋อลูกหนึ่งร้อบาท นี่รอยยีชิฟของตายต้องซื้อว่าจะลูกถ้าซื้อในผ่าให้ไหมพี่มพ <arn> ไม่ได้ผา่าไม่ไ <Hayır> ด <forecasting>. ้ผ <neither> ่าเนาะอ๋อเพื่อนว่าจะได้ก่อนน้องตายไอ้บกข้าใจเพื่อนว่าจะได้กหรอจักบกข้าใจลองลองลองสื่อกินจะลูกหนึ่งบ่ลองก็ลองอ่ะอยากนี่นี่นี่รอยรอยรอยหาสิบบาทรอยสิบบาทก็มีอ๋อไม่ทีเซ็ตไม่ทีสู อยากลองกินทุเรียนอันนี้นีคนไค้จะได้เนี่ยเน่บอลเข้าไปต่อยหาซิปต่อลูกลูกหนึ่งบ่ต่อลูกบ่อยต่อโลต่อโลอ๋อต่อโลโลโลร้อยห้าสิบบาทกินปลาลูกหนึ่งต่อยหาซิปโอ้ยพี่น้องเลยตลาดอับหนึ่งเมืองไทยได้ไหมนี่มาตลาดอับหนึ่งของเมืองไทยได้พี่น้องยางวัดมือก็บออันนี้เราพี่น้องเลยอ๋อไม่ดีเนาะ พี่สร้างนะ่ะอ้เครื่องระบายอากาศโอ้มีหอดเครื่องระบายอากาศแมนโอ้ม,มีมีทุกยี่หอ้อมีทุกประเภทเลยน้องอตายปาดลายดิทุเรียนนี่ต้องลายดีเลยลายดีดเหรอแย้มเบิดมือกระบอกอาสิไปใส่นะ่ะเบิดลได้ตัวไหนอันนี้โ้นยังนี่อันนี้โมเมนต์โซนสับปะรดปาดเน่เน่เน่มาทางนี่ ส้นมักนัดสับประร์ดอู่หมัมกนัดอย่างเดียวเลยอันนี้คือส,สิคือสิคลายเป็นลูกเนาะอ๋อ,อเป็นคลายเป็นเป็นโรคคือกันเนี่ยโอ้โหไอ้ใครจะมากินนด้กินดีแต่เมื่อช่วงไปยสซส์ไม่ได้แต่เห็นบปารถกระบะเพิ่นน้องตายน้องตายรถกระบะเพิ่นอะไรคนคลองเด้เห็นบอกอเอรถกระบะเสือได้รถกระบะรถโน้ตบุ๊กได้บ่ ไปคนของเขาโมชิดาย่ะเขยังว่าอยู่ได้ออกออกไปนี้ได้ครรบ